พามาเลาะสวนจ้ะพี่น้องมื้อนี้ พิกัดแปลงก็อยู่บ้านสุวัฒนาเด้อจ้ะ ตำบลเกาขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบล ฝนตกมาแล้วพี่น้อง สวนก็เขียวงามขนาดเลยจ้ะ น้องธันวา สวัสดีครับนะลูก
สวัสดีครับ
ลูกมาพาพี่น้องเฮาเบิ่งหยังมื้อนี้ ฮะ พาเบิ่งหยังครับ
ทั้งอ้อยครับ
พาเบิ่งอ้อย มาเบิ่งอ้อย อ้อยไว้คั่นน้ำพี่น้องนี่ ปลูกผสมผสานไว้กับกล้วย งามไว้คัก อ้อยสุพรรณบุรี 50 กล้วยก็งาม อ้อยก็งามพี่น้อง นี่เป็นพืชที่อยากแนะนำพี่น้องเฮา ผู้ที่ถมที่ถมดิน เฮ็ดโคก-หนองนาไว้ปลูก เฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะจ้ะเนาะ อยากให้พี่น้องเฮาปลูก มันมักดินถมใหม่จ้ะ อ้อยกับกล้วยนี่ อ้อยเฮากะเอาไว้ถ้าคั้นน้ำขายพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันหลายกอกะบ่ทันได้ซื้อเครื่องคั้นน้ำมาดอกพี่น้อง เงาใหญ่ดีอยู่จ้ะ พันธุ์เก็บเอานำทางพี่น้อง ทางมาสวนมานานนี่ล่ะ เพิ่น
มันร้อนบ่แม่
มันหล่นนำทางเห็นบ่แม่พาท่านว่าเก็บ มาทางพี่
เห็น
มาทางพี่ยังสิเห็น มันหล่น เก็บเอา 3-4 ลำพี่น้อง นำทาง เพิ่นเฮ็ดเหี่ย เพิ่นเอาไปคั้นน้ำขายนั่นล่ะ ก็เลยเก็บมาลองปลูกไว้เบิ่งดินแห้งๆพี่น้องก็งามดีจ้ะ ท่านว่าเขาไปยืนวัดเบิ่งลูก เงาใหญ่บ่ <laughs> เครื่องวัด <laughs>
คือยาวให้แม่
ยาวอยู่ลูก กะมาค่อยแกะกาบลอกกาบมันออกพี่น้อง ปลูกซ้ำนี่ก็ขยายได้แล้วจ้ะ เริ่มเอาออกขยายแล้วพี่น้อง ขยายกะฟันคอตา นี่ละ เงาหนึ่งก็ใส่3คอ 4คอจ้ะ ขุดหลุมแล้วก็วางลงเรียงกันไว้4คอ เพราะว่าต้นพันธุ์มันบ่หลาย ปลูกที่แรกใส่2ท่อนหนึ่งจ้ะ 2คอตาพี่น้องนี่ บาดนี้มีต้นพันธุ์หลายแล้วก็สิเริ่มขยายให้มันได้จัก100กอ 200กอพุ่นละพี่น้อง จังค่อยสิซื้อเครื่องคั้นน้ำมา คั้นน้ำให้ท่านว่ากินเนาะครับเนาะ
นะครับ
ท่านว่าตื่นนอนใหม่บ่ซื่นเลย <laughs> นอนหลับอยู่เถียงวังหันนี่ นี่เป็นแดนจ้ะ สิหกแหน่จักหน่อย พ่อใหญ่ชัยแล้วก็มาตัดหญ้าออกอยู่ หญ้าคา กล้วยกะงามพี่น้อง ดินถมใหม่ เชื่อว่าพี่น้องเฮาหลายๆคนนี่สิเฮ็ดโคกหนองนาเนาะ เอากล้วยวางก่อนเลยพี่น้อง อย่างอื่นค่อยว่ากัน กับอ้อยนี่ละอย่างหนึ่ง 8 เดือนหนึ่งจ้ะนี่ อ้อยก็ได้ นี่ งามท่วมหัวแหละ คอตามันนี่ สมบูรณ์ดี ปุ๋ยก็เพิ่งมาให้เด้อจ้ะนี่ รอบที่สอง รอบแรกเป็นขี้หนูพี่น้อง รอบแรกตั้งแต่ฝนปีกายพุ้นละ ปี 64 ปีนี้ก็เพิ่งมาให้ หว่างวันที่เท่าใดละ เดือน วันที่ 17 กุมภาพี่น้อง 17 กุมภา จำวันที่ได้อยู่ เป็นอันนั้น ก้อนเห็ดขอนขาวจ้ะ เพิ่นโละถิ่ม เฮาก็เอามาใส่ เบิ่งติละลำมันพี่น้อง มันได้กินปุ๋ย ถอดไม้ออกซะลูก ท่านว่าบ่ไหวแล้วพี่น้อง เพิ่นนอนบ่อิ่ม สิพาเขาเมือ <laughs> บ่ไหวเลยบ่ลูก สิหลับคากกกล้วยแล้วลูกข่อย <laughs> ถอดไม้ออกเอามา มันสิลงวางถิ่มของแม่มา แม่เก็บก่อน <laughs> ไปถ่าอยู่รถเด้อ ลุงยังฟันฟืนอยู่เถียงอยู่ ไว้ถ้าใส่ อยู่แบบพอเพียงพี่น้อง ฟืนกับนำคูฮ่องนี่ละ มันหักลงเฮาก็ไปคอนมาไว้ ถ้าดังนึ่งข้าว เฮ็ดแนวกิน เวลาออกมาสวน เที่ยวเอาออกเที่ยวเข้าอยู่เบิดมื้อจ้ะ ไคแน่ลูกชายเรียนจบแล้ว ลูกชายมาเฝ้าร้านค้าให้บัดนี้ ขายหนูขายของ เจ้าของก็ได้มาดูแลสวนเต็มที่กับพ่อ พ่อใหญ่ชัย กับสามี <laughs> เว้าก็บ่ถืก ดูแลก็บ่ยากพี่น้อง อ้อยนี่ น่าปลูกเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นก็มีขายพันธุ์อยู่นำลาซาด้าก็เห็นมีอยู่จ้ะ ในเฟซบุ๊กก็หลาย ปลูกบ่ได้หดน้ำให้ ตอนแรกๆ ก็ยังงามขึ้นมาอยู่จ้ะ ระบบน้ำก็เพิ่งมาติดให้หว่างเบิดฝนปีกายนี่แหละพี่น้อง นี่ ปลูกช่วงแล้งปีกายนี่ ปีกายมันหักแล้งเบิดปี ปี 64 แล้งเบิดปี อ่อนซ้อนอยู่จ้ะ ลำแก่ๆ ลำใดแก่ๆ แล้วก็สิค่อยๆ ขยายออกพี่น้อง ให้ได้จัก 200 กอ ปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงให้ต้นไม้ก็ได้จ้ะ นี่เด้ เป็นฮ่มเป็นเงา ไม้เฮาก็ใหญ่ไวงามไวจ้ะ พี่น้อง เครื่องคั้นน้ำอ้อยก็ราคาประมาณหมื่นนี่แหละพี่น้อง ที่เห็นเพิ่นลงเฟซกัน นี่หมู่ที่ขยายออกใหม่ ว่างๆ ก็ขยายไปเลยจ้ะ ก็สิได้หดน้ำให้บักมี่ อ้อยก็สิได้กินน้ำบัดนี้ แล้วก็กล้วยก็ได้กินพี่น้อง ไคกว่าหดแต่ต้นไม้อย่างเดียว ฝ่ายนั้นก็สิมีข่านำต่อไปหั้นจ้ะ เพิ่นมักดินใหม่พี่น้อง ปลูกเลย หามาปลูกจ้ะ 8-9 เดือนนี่ก็ได้ผลผลิตแล้ว ปลูกจักประมาณ 200 หลุมพี่น้อง 200 หลุมนี่ซื้อเครื่องคั้นน้ำได้เลยจ้ะ อยู่หน้าบ้านแม่ต้อยนั่นมันติดทางใหญ่พี่น้อง ทำเลดี ขายของก็บ่คิดยากดอก คันผลผลิตเฮาออก ก็คือซื้อเครื่องคั้นน้ำมาคั้น วางขายอยู่หน้าบ้านจ้ะ นี่ ปลูกสลับกันไปพี่น้อง ทั้งกล้วยทั้งอ้อย ให้มันมีครบ หมากไม้ บักมี่ บักเงาะก็มีอยู่ฝั่งนั้น แต่ว่าบ่ขึ้นเลย พาไปเบิ่งนำก่อน เงาะ กล้วยนี่งามคัก ดินถมใหม่ ดินก้นสระ นี่ ปลูกใหม่ก็ใส่อันนี้พี่น้องนี่แหละ ใส่ฝุ่นให้ บำรุงเทิงๆ ก้นหลุมนี่บ่ได้ฮองหยังเด้อจ้ะ ปลูกเปล่าๆ เลย จั่งมาใส่ทีหลังเอาจ้ะ แต่ว่ากล้วยที่ฮองอยู่ใส่กากมัน กากมันจากโรงเรือนเห็ดเฟืองเก่าพี่น้องเอามาฮองก้นหลุม ใหญ่ขึ้นไวแฮงกล้วยก็ได้ งามสุดๆ เลยจ้ะ ออกเครือเกือบทุกเหง้าแล้ว เดี๋ยวพาแวะเบิ่งบักเงาะก่อนพี่น้อง บักเงาะ 2 ปีแล้วจ้ะนี่ ได้พี่เลี้ยงดีอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันหักเป็นโรคใบไหม้ นี่กำลังแตกออกมาใหม่ ว่าแต่มันสิตายเลย มันก็บ่ตายพี่น้อง คือสิบ่ได้กินดอกคือ แต่ว่าก็เอาไว้นี่ล่ะจ้ะ เงาะอายุ 2 ปี บ่ตายแต่บ่โตพี่น้อง ทางนั้นต้นหนึ่ง ปลูกไว้ 8 เมตรคูณ 8 เมตร แล้วก็เอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงจ้ะ เป็นพี่เลี้ยงน้องได้อย่างดีเลยพี่น้อง รายได้ถือว่าดีอยู่จ้ะ ขายสามเครือก็ได้เงิน 1,100 ตัดรอบสุดท้ายหว่างหั้นนี่ เครือละ 300 กว่าบาทพี่น้อง โพดโพเครือกล้วย แต่ว่าเครือที่ปลูกใหม่นี่ก็บ่ทันปานใดดอกจ้ะ ก็เบิ่งต้นมันก็บ่ทันใหญ่ส่ำรุ่นอ้ายมัน กล้วยน้ำว้าก็ขายง่ายพี่น้อง น้ำว้าพื้นบ้านเฮาจ้ะ ที่เอาอ้อยมาขยายไว้ เกิดแล้ว ปลูกง่ายๆพี่น้อง ถากบักจกออก 2-3 บาท บักพริกก็เขียวงามดีอยู่จ้ะ ใส่ฝุ่นอันก้อนเห็ดนั่นล่ะ ออกเครือเรื่อยๆจ้ะ กล้วยอันไข่ก็ได้ นี่อีกบ่โดนก็สิเป็นอุ้มใหญ่ คือหมู่รุ่นอ้ายมันพี่น้อง รุ่นก่อน งามดี ไปเวลาเลาะไปถ่ายคลิปพี่น้องเห็นเพิ่นตั้งขายอยู่ข้างทางก็ต้องจอดซื้อ กินแล้วหวาน เมื่อยๆมากินหวานหอมดีพี่น้อง น้ำอ้อย ใส่น้ำแข็งเย็นๆจ้ะ ปลูกผสมผสานกันไว้ เพราะว่า 3 ปีมันได้เอาออกพร้อมกันล่ะกับกล้วยพี่น้อง เอาออกจากไม้ผลเฮา เข้าเมือก่อนพี่น้อง หลานอยากนอน น้องธันวาอยากนอนแฮงแล้ว นี่กล้วยก็ใกล้สิได้ตัดอีกแล้วพี่น้อง อ้วนดีแฮง หน่วยอ้วนดี เครือแก่ แก่ละ เห็นเพิ่นขายหวีละ 40-50 บาทจ้ะ กล้วยไข่กำแพง เจ้าของนี่ตัดไปขายให้แม่ค้าพี่น้อง กิโลละ 10 บาท มันเครือน้อยมันก็บ่ค่อยได้น้ำหนักดีคือกล้วยน้ำว้าปานใด มื้อนั้นตัดสามเครือได้เงิน 170 บาทพี่น้องนี่ เครือส่ำนี่ล่ะ แต่ว่ากล้วยน้ำว้าสามเครือได้เงินตั้ง 1,100 เนาะ 1,100 ถ้าใช้จ่ายแบบพอเพียงบ้านเฮาก็ได้กินอยู่หลายมื้ออยู่พี่น้อง ค่าขนมหลาน กินหนูกินกบกินปลาไปนำ สลับกับของตลาด ไปลูกปะ เมือปะ ลาท่านผู้ชมก่อนคลิปนี้
สวัสดีครับ
จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า